มาสนุกกับ Workpoint TV วาไรตี้เต็มจอยังอยู่กับคุณ ถ้าคุณเป็นคนชอบเรื่องผี ชอบเรื่องราวความลึกลับ หาคำตอบไม่ได้ฮารุดูรายการนี้ที่ไรขนลุกทุกทีเลยค่ะ กับรายการชมรมขนหัวลุก ไปดูกันเลย
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆนะครับชมรมขนหัวลุกของเรานะครับรออยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ รออยู่แล้ว
รอขนหัวลุกนะครับ
ค่ะ
วันทั้งวันไม่มีใครทำให้ขนหัวลุกก็รอคืนนี้แหละครับ
รอให้ลุกกันคืนนี้นะคะเพราะว่าเรื่องที่ผ่านๆมาที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันมันเป็นเรื่องตื่นเต้น
ครับตื่นเต้น
น่ากลัวสยองขวัญสั่นประสาทมานั่งเล่ากันตรงนี้นะคะ
ครับ เป็นวิธีการที่จะทำให้ตื่นเต้นโดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
เรียกว่ามีหลายเรื่องที่จะได้มาคุยกัน
เอางี้กว่าท่านประธานอะไรครับ อะไรแมงอุ้ยวิธีไล่แมงน่ารักมาก
ตกใจตกใจ
วิธีไล่แมลง
ตกใจแหมไม่ได้เข้าไปในนี้แล้วอย่างนี้ล่ะแม่
โอ้นี่ จากข้อมูลที่ผมไปรวบรวมมาผมรองประธานที่ดีไปเก็บข้อมูลมาแล้วว่า
ไปเก็บอะไรมา
สถานที่ที่มีภูตผีปีศาจเยอะที่สุดนั้นหนึ่งนะครับจะต้องเป็นสถานที่โบราณเก่าแก่มาก
เราซึ่งเป็นประธานกลับมองว่าในป่าช้านี่น่ากลัว
ครับ แน่นอนเลย
ทางเปลี่ยวๆ
โอ้โหนี่นอกจากน่ากลัวนี่กลัวคนจี้อย่างนั้นน่ะ
โค้งมรณะ
โอ้โห
ที่เขาบอกว่าเคยแม่เวลาเราผ่านโค้งหนึ่งโอ้เราขนหัวงี้ตั้งขึ้นมาเฮ้ยตรงนี้ต้องแบบขับให้มันดีๆหน่อยนะ
ครับ และที่ล่ำลือที่สุดกล่าวขานกันมากที่สุดเวลาเดินทางไปต่างจังหวัด โรงแรม
Hotel ผี hotel
Hotel Have Ghost
ผี hotel <laughs>
ได้ไหม
แหมจะพูดซะหน่อยเนี่ยนะ
Hotel Have Ghost โรงแรมมีผี
มีผีออกแปลตรงมากเลยนะแหม
นี่เสียแรงที่ไปเรียนมา เอาเป็นว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมีเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับสถานที่เก่า ท่านแรกเป็นหม่อมหลวงสราลีจิราธิวัฒน์นะครับ
เล่าเรื่องอะไร
เกี่ยวกับผีในรั้วในวัง
โอ้ผีพยาค่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยว ผีพยาคา
เดี๋ยวถูก
อุ้ยนะครับน่ากลัวมากนะครับและท่านที่สองนะครับคุณภัคกุล
นะคะ สนิทวงศ์ณอยุธยา
สนิทวงศ์ณอยุธยาสัมผัสความอาถรรพ์สถานที่โบราณโดย โดนเปรต
เปรต
โดนเปรตเข้า
น่ากลัวจังเลย
โดนเปรตเข้า
แค่พูดแค่นี้ก็ทำให้เราขนหัวลุกสยองเข้าไปตามๆเอาเป็นว่าตอนนี้เรารวบรวมจิตใจไว้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปสัมผัสความสยดสยองพร้อมๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสราลีหรือคุณเล็กพระกุลนะคะมีเรื่องเด็ดมาเล่าให้เราฟังแน่นอนวันนี้สักครู่
ที่ ผีในวัง
พี่เชื่อไหมว่าน้ำผึ้งแบบ เห็นคนคนหนึ่งเนี่ยยืนติดอยู่กับเตียงผึ้งถ้าเผื่อพูดถึงระยะที่น้ำผึ้งนะคะระหว่างหน้าผึ้งที่นอนอยู่บนหมอนเนี่ยกับหน้าเขาเนี่ยที่น้ำผึ้งเห็นเนี่ยห่างกันประมาณเมตรเศษๆเอง
อย่างเงี้ย
แล้วสายตาที่เขามองนะพี่เขาแบบ เขาไม่ได้มาคือเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้มาประสงค์ดีอ่ะ เขามาแบบประสงค์ร้ายแบบ